ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวย วันนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาแอบดูแปลงใหม่ของเราค่ะนะคะ ที่ต้องบอกว่าแอบดูแปลงใหม่เพราะเนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงระหว่างการ clearing แต่ว่าก็จะเปิดให้จับจองภายในเร็ววันนี้ค่ะนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะถือว่าเป็นทำเลที่ดีงามมากค่ะอยู่ประมาณช่วงคลอง8หนองเสือ แล้วก็เข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกใกล้ๆค่ะนะคะ เข้ามาตรงช่วงวัดพวงแก้วเนาะก็คือมาถึงที่แปลงนี้ได้สะดวกสะดวกเพราะว่าเป็นทางสาธารณะค่ะท่านค่ะที่ดินแปลงนี้ค่ะท่านค่ะนะคะตอนนี้เรากำลัง clearing อยู่แล้วก็มีแมคโคร clearing อยู่เนาะเป็นที่ดินขนาด 200 ตารางวา แล้วก็ต้องถือว่าถูกมากค่ะท่านค่ะที่ดินขนาด 200 ตารางวาเสนอขายชุดนี้นะคะอยู่เพียง 980,000 บาทค่ะนะคะที่ดิน 200 ตารางวาเป็นที่ดินที่ถมแล้วค่ะท่านค่ะแล้วก็เป็นแปลงดินที่ถมนานแล้วเนาะราคาไม่ถึงล้านอยู่ที่ 980,000 บาท แล้วก็ถนนหน้าแปลงเป็นทางสาธารณะทะลุได้ทางด้านคลอง8ค่ะท่านค่ะคลอง8หนองเสือ แล้วก็ตรงด้านหน้าแปลงฝั่งนี้ค่ะท่านขานะคะ ติดคลองแอลซึ่งเป็นติดคลองแอลสองด้านคือด้านโน้นนะคะเป็นคลองแอลของคลอง7แล้วก็ด้านนี้เป็นคลองแอลของคลอง8ถือว่าสะดวกสบายมากค่ะนะคะ ไฟฟ้าประปาก็ดึงใกล้ๆนะคะท่านขาแล้วก็ด้านหน้านะคะ เป็นทางสาธารณะแล้วก็มีเพื่อนบ้านแล้วเนาะ ทะลุได้ทั้งฝั่งคลอง7แล้วก็ฝั่งคลอง8เป็นที่ดินขนาด 200 ตารางวา เป็นที่ดินที่ถมแล้วถมนานแล้วนะคะ ราคาไม่ถึงล้านค่ะ 200 ตารางวา พิกัดคลอง8หนองเสือ 980,000 บาทต่อแปลงค่ะ แปลงละ 200 วาค่ะท่านขาเนี่ยค่ะนะคะ เปิดให้จองเร็วๆนี้ค่ะท่านขานะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเรียบนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินเลยนะคะ 062-157-4449 062-157-4449 200 วาถมแล้วนะคะท่านขา เนี่ยค่ะ ถนนหน้าแปลง